Senate Podcast รู้ทันทุกข้อกฎหมาย ทุกประเด็นร้อนกับรายการ Law Talk กับสว
สุขภาพจิตเนี่ยนะคะ จะเห็นชัดเจนว่าปัญหานี้น่าจะมาจากข้อหนึ่งก็คือจากการเลี้ยงดูจากครอบครัวนะคะ หมายถึงว่าเด็กเนี่ยอาจจะไม่ได้รับความอบอุ่น หรือว่าเด็กเนี่ยเครียดจากการที่มีปัญหาครอบครัวในความรุนแรงให้เห็นก็ได้นะคะ หรือว่าคือผู้ปกครองบางทีมีทำงานเยอะทั้งสองคนไม่มีเวลา เด็กก็จะไป พบหาเพื่อน หรือว่าติดโซเชียลมีเดียติดเกมนะคะ แล้วก็คือคิดเองทำเอง ไม่มีตัวอย่างการอบรมที่ดี หรือว่าในสังคมที่เราเห็นปัจจุบันเนี่ยข่าวที่ออกมามักจะมีข่าวแต่เรื่องความรุนแรงทั้งนั้นเลยนะคะ สำหรับในสาเหตุที่ชัดเจนเรื่องที่ในห้างที่มีการยิงปืนนี่นะคะ ก็เกิดมาจากที่ว่าเด็กปัจจุบันเนี่ยจะติดโซเชียลมีเดียติดเกมมาก โดยเฉพาะเด็กผู้ชายจะติดเกมที่เลียนแบบพฤติกรรมความรุนแรง นอกจากในเกมแล้วก็อาจจะจากพฤติกรรมของเด็กวัยรุ่นต่างประเทศ ที่มีความรุนแรงมีการยิง กราดยิงในโรงเรียนหรือในห้างสาธารณะได้นะคะ ก็คือหลักการจริงๆแล้วก็คือว่า น่าจะมีการดูแลเด็กให้ความสำคัญกับเด็ก แล้วก็มีความอบอุ่น ในครอบครัว นะคะ มีการควบคุม การเล่นเกมต่างๆเป็นต้นนะคะ ก็คืออันนี้ก็เกี่ยวข้องกับด้านสังคมก่อน คือสังคมสมัยนี้เป็นสังคมของการแข่งขัน ไม่ว่าแข่งขันในด้านไหน แต่ถ้าในเด็กนี่ก็คือที่ชัดเจนคือ ด้านการศึกษา ผู้ปกครองก็จะต้องให้เด็กพยายามเรียนพิเศษ เรียนทุกๆวิชานอกเวลาเรียน เด็กก็เกิดความเครียดขึ้นมาได้ แล้วเด็กนี่ไม่มีทางออก เพราะฉะนั้น ในครอบครัวเป็นการสำคัญมากเลย คือการเลี้ยงดูเด็กตั้งแต่แรกเกิดของคุณพ่อแม่ก็มีความสำคัญมาก ในช่วงเวลาที่สำคัญของลูกคือตั้งแต่เด็กเลย ตั้งแต่หนึ่งถึงสามขวบ ที่สำคัญก็คือว่าเด็กต้องการความรักความอบอุ่น คุณแม่เองก็ต้องมีสุขภาพจิตที่ดี มีความพร้อมหลายๆด้าน ที่จะทำให้ลูกมีความสามารถในการควบคุมตนเองได้ดีนะคะ อย่างที่บอกว่าภาวะทางเศรษฐกิจและค่านิยมที่เปลี่ยนไปทำให้พ่อแม่ออกไปทำงานนอกบ้าน พ่อแม่มีความกดดันมาก เพราะฉะนั้นความอ่อนโยนที่จะทำให้ลูกผูกพันก็น้อยลง จะทำให้เกิดความเครียด แล้วก็วิตกกังวลมาก วิธีการก็คือคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องจัดสรรเวลาดูแลให้ดี เป็นตัวอย่างที่ดีนะคะ อีกอย่างหนึ่งวัยรุ่นที่มีความรุนแรงส่วนใหญ่คิดว่าตนเองไม่มีอะไรดีพอ เห็นคุณค่าของตนเองต่ำ เพราะฉะนั้นพ่อแม่ที่บางครั้งตามใจลูกมากๆแล้วก็ เด็กมีปัญหาเด็กจึงแสดงออกทางอารมณ์ได้ง่ายเลย เพราะฉะนั้นการแก้ไขหรือว่าในโรงเรียนเองนะคะการที่สอนเด็กควรจะมีด้านการให้เด็กเนี่ยมีกิจกรรมที่มีการเสียสละมีน้ำใจมีจิตอาสาคุณธรรมจริยธรรมต่างๆเพราะว่า โรงเรียนจะวัดผลที่คะแนนอย่างเดียวเด็กจำนวนมากก็เลยพยายามแข่งขันเรื่องการเรียนให้เก่งใช่ไหมคะ และเด็กที่ได้รับการยอมรับจากครูและผู้ใหญ่ก็คือเด็กที่เรียนดีส่วนเด็กที่เรียนไม่ดีก็คือจะไม่ได้รับการยอมรับเพราะฉะนั้นถ้าเขาไม่ได้รับการยอมรับเขาก็จะไปคบเพื่อนกับเด็กที่เรียนไม่ดีเหมือนกันเป็นเพื่อนเกเร แล้วก็พอเพื่อนเกเรก็จะแข่งกันในการทำสิ่งที่เกเรสิ่งที่ไม่ดีนะคะแล้วก็เชียร์กันเองว่าใครทำไม่ดีมากขึ้นก็จะเป็นฮีโร่ทำนองนี้ค่ะบางครั้งก็ไปติดยาเสพติดด้วยซ้ำ อีกอย่างหนึ่งเด็กที่เรียนไม่เก่ง หรือว่าพ่อแม่ไม่มีเวลาก็จะดูทีวีเล่นเกมเป็นต้นเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดก็อย่างที่เรียนให้ทราบก็คือว่าต้องควรจะทำความเข้าใจเด็กแล้วก็ให้เวลาดูแลเอาใจใส่อย่างจริงจังค่ะ ในปัจจุบันวัยรุ่นเนี่ยจะมีอาการของโรคซึมเศร้าหรือวิตกกังวลสูงเพราะฉะนั้นอาการที่เราจะคอยสังเกตเด็กก็คือว่าเด็กจะมีอาการแบบเหมือนคนขี้รำคาญ หงุดหงิดอารมณ์ไม่ดีใครพูดอะไรก็ไม่ถูกใจจะโกรธง่ายระเบิดอารมณ์ง่าย แล้วอารมณ์จะขึ้นขึ้นลงลงบางทีก็เหนื่อยง่ายนอนตลอดเวลา หรือไม่ก็นอนหลับยากดึกๆก็ตื่นขึ้นมามาเล่นเกมต่อหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะอีกอย่างนึงก็คือขาดสมาธิในการทำกิจกรรมต้องคอยสังเกตค่ะ ในตรงนี้ หมอก็แยกเป็นสามส่วนนะคะ ส่วนในของรัฐบาลเนี่ยก็ควรจะส่งเสริมเด็ก ให้ทำความดีเช่นกิจกรรมจิตอาสาให้วัยรุ่นเข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมเด็กให้มีการออกกำลังกายกิจกรรมกีฬามีสถานที่สนามกีฬาให้ทั่วถึง มีสวนสาธารณะให้เด็กวัยรุ่นได้แสดงออกในทางที่ดีนะคะ ข้อที่สองส่วนทางบ้านผู้ปกครองควรเข้าใจให้ความอบอุ่นกับลูกให้เวลาให้ความสำคัญ เป็นตัวอย่างที่ดีในการแสดงออกด้านอารมณ์ความรู้สึก อย่ากดดันเกินไปหรือตามใจเกินไป พยายามให้ลูกได้ทำกิจกรรมที่ดีกับสุขภาพเช่นมีเวลาก็พาไปออกกำลังกายเดินเล่นด้วยกันหรือว่าเล่นกีฬาพ่อแม่ลูก ให้อยู่กับอากาศบริสุทธิ์นอกบ้านบ้างอย่าอยู่แต่ในบ้านหรือว่าให้เด็กปล่อยเด็กอยู่คนเดียวเด็กก็จะเล่นติดโซเชียลมีเดียและเล่นเกมมากเกินไป จิตใจเขาก็จะเหมือนกับอยู่ในโลกเสมือนจริงที่ไม่ใช่จริงนะคะก็ทำให้เด็กควบคุมตัวเองไม่ได้ สำหรับในโรงเรียนนะคะครูควรจะให้ความสำคัญในการสอนเด็กให้เป็นคนดีมากกว่าที่จะให้ความสำคัญกับเด็กที่เรียนเก่งคะแนนดีอย่างเดียว ทำนองเดียวกันก็มีโครงการเรื่องจิตอาสาทำความดีช่วยเหลือผู้อื่น ครูต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับนักเรียนด้วย นอกจากนั้นทางโรงเรียนควรจะบรรจุหลักสูตรสมาธิในโรงเรียนสอนสมาธิให้เป็นเรื่องเป็นราวเช่นในต่างประเทศตอนนี้มีโรงเรียนหลายแห่งทั้งในสหรัฐอเมริกาแล้วก็อังกฤษที่จะทำหลักสูตรการทำสมาธิให้กับเด็กนักเรียนอย่างจริงจังเพราะการทำสมาธิมีประโยชน์ตรงที่จะช่วยเหลือให้สุขภาพจิตเด็กในวัยรุ่นดีขึ้นให้มีความสงบ ให้มีจิตใจที่ไม่ว้าวุ่นคลายกังวล ลดการซึมเศร้ามีสติปัญญาดีขึ้นด้วยค่ะ จริงๆแล้วเมืองไทยเป็นเมืองพุทธตามหลักธรรมคำสอนขององค์พระสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ผ่านกาลเวลาและพิสูจน์มามากกว่า สองพันห้าร้อย กว่าปีแล้วว่าการทำสมาธิได้ผลดีจริงสำหรับผู้นำไปปฏิบัติเพราะว่า สิ่งสำคัญอันนี้สามารถจะใช้ในผู้ใหญ่ด้วยได้นะคะทุกคนเลยก็คือผู้นำไปปฏิบัติเนี่ยจะทำให้ชีวิตมีทุกข์น้อยลงและมีความสุขเพิ่มขึ้น เราจะเห็นว่าจากการศึกษาวิจัยพบว่าการทำสมาธิเป็นประจำจะช่วยเพิ่มระดับของสารสื่อประสาทที่เรียกว่าเซโรโทนินในสมอง ซึ่งทำให้เกิดความสุขขึ้นได้สารเซโรโทนินจะยับยั้งการทำงานของสมองส่วนกลางที่ทำหน้าที่อารมณ์ด้านลบออกไปนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นการทำสมาธิยังจะช่วยระบบไหลเวียนเลือดการเผาผลาญอาหารทำให้ร่างกายมีความกระฉับกระเฉงไม่เหนื่อยง่ายอารมณ์แจ่มใสลดความกังวล ลดความซึมเศร้า ช่วยให้มีความจำสติปัญญาดีขึ้น นอนหลับผ่อนคลายในเวลากลางคืนจะสังเกตว่าประโยชน์ของสมาธินี่แก้อารมณ์ของวัยรุ่นหรือปัญหาด้านสุขภาพจิตได้โดยตรงเลยก็คือ ลดความซึมเศร้าใช่ไหมฮะ อารมณ์วิตกกังวลต่างๆ ปัจจุบันนี้ในโรงเรียนที่มีชื่อเสียงในต่างประเทศเองนะคะก็มีการบรรจุหลักสูตรการทำสมาธิที่ในโรงเรียนมากมายหลายแห่งเลย เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าในโรงเรียนในประเทศไทยพยายามบรรจุหลักสูตรการทำสมาธิแบบจริงจังเลยนะคะหมายถึงว่าไม่ใช่แค่ วันศุกร์นั่งทำสมาธิสิบห้านาทีหรืออะไรอย่างนี้ไม่ใช่เช่นว่า ในมหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ดนะคะและเคมบริดจ์ในอังกฤษเนี่ย ยกตัวอย่างได้ทำรูปแบบของการทำสมาธิสำหรับเด็กนักเรียนอายุ สิบสี่ถึงสิบห้า ปี โดยใช้เวลาเรียน แปด สัปดาห์ แต่ละสัปดาห์จะสอนทักษะการทำสมาธิแต่ละขั้นตอนทุกชั้นเรียนนะคะ มีการนั่งสมาธิเป็นเวลา สี่สิบ นาที และนักเรียนก็จะได้รับ เอ็ม พี สาม ไปนั่งสมาธิกลับไปฟังที่บ้าน ก่อนทำการบ้านในตอนเย็นอีกด้วย ถือเป็นคอร์สที่ออกแบบมาเพื่อพัฒนาทักษะในการทำสมาธิ และต่อสู้กับความวิตกกังวลโดยตรง ซึ่งผลการสำรวจพบว่าเด็กที่ผ่านคอร์สนี้ได้รับประโยชน์มากเลย ให้เขารู้จักแยกแยะหลบหลีกทัศนคติไม่ดี ที่อาจนำไปสู่ปัญหาสุขภาพจิตได้นะคะ ก็คือเกิดความสงบผ่อนคลายความเครียดลดวิตกกังวล มีสติรู้ตัว มีความคิดเป็นขั้นตอน แล้วก็เกิดปัญญาเพิ่มขึ้นเลย เพราะฉะนั้นหมอคิดว่าทางโรงเรียนนะคะ กระทรวงศึกษาก็ควรจะพยายามลองเน้นใช้สมาธิเข้ามาช่วยให้เด็กไทยเนี่ยเยาวชนวัยรุ่นได้มีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นค่ะ ที่ได้กล่าวมาแล้วเกี่ยวกับสุขภาพจิตเนี่ยนะคะ อยากฝากไปถึงรัฐบาลกระทรวงมหาดไทย กระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงพัฒนาสังคม และกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬานะคะ ข้อหนึ่งก็คือเรื่องรัฐบาลเนี่ยสิ่งหนึ่งจะต้องควบคุมการซื้อขายปืนอย่างเข้มงวดจริงจังก่อน แล้วก็ มีกฎหมายเอาผิดผู้ปกครองที่อนุญาตให้เด็กมีปืนในครอบครอง ควบคุมเกมที่มีความรุนแรงนะคะ ควบคุมสื่อโซเชียลที่เสนอข่าวรุนแรง รัฐบาลก็ต้องพยายามแก้ไข โดยเน้นเรื่องการเป็นคนดี การช่วยเหลือสังคม จัดกิจกรรมดีๆให้กับเด็กวัยรุ่นได้แสดงออก ส่งเสริมการเล่นกีฬา เพื่อพัฒนาสุขภาพทั้งกายและใจ พยายามขจัดสิ่งเลวร้ายในสังคมออกไป มีการคัดกรองข้อมูลสื่อทางโซเชียลมีเดีย เพราะปัจจุบัน โลกปัจจุบันนี้ เด็กจะดีหรือร้ายก็ขึ้นกับโซเชียลมีเดีย เพราะว่าติดอยู่ในโซเชียลมีเดียมากมายนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราควบคุมคัดกรอง ก็จะดีขึ้นค่ะ สำหรับสื่อนะคะ สื่อต่างๆเลยควรมีจรรยาบรรณ ต้องพยายามเขียนข่าวสนับสนุนพฤติกรรมของคนทำความดี ข่าวดีๆ สังคมที่ดี กิจกรรมสร้างสรรค์ที่ดี มากกว่าที่จะเสนอข่าวแต่ข่าวรุนแรง ข่าวทางลบ ไม่ว่าข่าวความแตกแยกของครอบครัวดารานักร้อง ทุกวันนี้สื่อจะมีข่าวแต่ด้านนี้ทั้งนั้นเลยนะคะ แล้วก็นอกจากนั้นชอบลงข่าว ย้ำแล้วย้ำอีก ย้ำแล้วย้ำอีกทุกวัน ทำให้เด็กวัยรุ่นนะคะ หรือประชาชนทั่วไปก็ตาม จะได้รับข่าวเช่นนี้ซ้ำๆซ้ำๆทุกวัน แล้วก็คิดว่าเป็นเรื่องปกติในสังคมด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นควรจะมีการปรับปรุงสื่อด้วย สำหรับด้านประชาชนทั่วไป หมอทราบเลยว่าทุกคนจะต้องรักลูกตัวเอง อยากให้ลูกตัวเองมีความสุข เติบโตเป็นคนดีในสังคม และอยู่ในสังคมที่ดี คงไม่ชอบให้ลูกอยู่ในสังคมที่มีแต่ความรุนแรง การทำร้ายกัน เพราะฉะนั้นจึงต้องเป็นแบบอย่างที่ดีให้ลูก และก็ช่วยดูแลบุตรหลานของตนเองให้คบเพื่อนที่ดี ให้แสดงออกในการช่วยเหลือสังคม คนดี ยกย่องเชิดชูคนทำดี อย่าสนับสนุนคนที่ประพฤติไม่ดี หรือคนที่พูดเก่งชักชวนให้ประพฤติในทางร้าย ทำนองนี้ค่ะ ก็คงจะช่วยได้เยอะเลย เพราะว่าสังคมที่ดีต้องเริ่มต้นที่ครอบครัว ประเทศชาติก็จะมีแต่ความสงบสุขนะคะ